Hello and welcome to the English Ogu with me, Ajahn Major Doctor Rachen Misri. I'm a retiree from the Faculty of Education, Chulalongkorn University. Uh, our today's episode is number twenty-three. สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย ในช่วงการบรรยายวิชาภาษาอังกฤษกับอาจารย์พันตรีดรราเชนมีศรีอาจารย์เป็นข้าราชการบำนาญจากคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ในวันนี้จะเป็นตอนเรียนครั้งที่ ยี่สิบสาม นะครับ เราจะต่อเนื่องจากคราวที่แล้ว คราวนี้เเมื่อสักครู่นี้หลายครั้งแล้วที่ที่ทั้งเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ครั้งก่อนๆอาจารย์ได้แนะนำตัวเองว่าเป็น a retiree นักเรียนฟังออกไหมครับ retiree ก็คือ retire เนี่ยแหละก็เติมตัว e เข้าไปอีกตัวหนึ่ง retiree ก็จะหมายถึงผู้ที่เกษียณอายุราชการก็คือไม่ได้ทำงานแล้ว ก็จะเป็นคำที่บางคนบอกว่าอ๋อเหรอเรารู้จักคำว่า retire retire เป็น verb เป็นคำกริยา ถ้าเติมตัว d dog เข้าไปจะเป็น retired ก็จะเป็นเหมือนกับ verb ช่องที่สามทำหน้าที่เป็นคำ adjective ก็ได้นะครับ แล้วก็คำนามของคำว่า retire ที่หมายถึงว่าการการไม่ต้องทำงานแล้วเนี่ยการเกษียณอายุราชการ การเกษียณการทำงานแล้วก็คือคำว่า retirement นะครับแต่คำว่า retiree นักเรียนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินแล้วอาจจะนำไปใช้ก็ได้ในอนาคตนะเราก็จะต้องเออถึงจุดที่เราต้องกลายเป็น retiree นะครับ retiree เช่นเดียวกับคำว่า coach C O A C H coach ใครๆก็รู้จักคำว่า coach coach แปลว่าผู้ฝึกสอนผู้มีประสบการณ์ ให้ความรู้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาเรื่องของ ภาษาหรือการลงทุนทางธุรกิจก็แล้วแต่โค้ชก็จะอยู่ในหลายแวดวงโค้ชเองถ้าเป็นคำศัพท์ตัวตัวอื่นอีกก็อาจจะหมายถึงรถรถรถบรรทุกหมายถึงรถม้าครับรถรถม้าก็ได้ หรือจะเป็นรถโดยสารเนี่ยโค้ชที่เราเห็นกัน คันใหญ่ๆสวยๆเนี่ยเราก็เรียกว่ารถโค้ชได้ และทราบไหมครับว่า สมมุติอาจารย์เป็นโค้ช a language coach ให้ให้ให้ความรู้เป็นโค้ชทางด้านภาษา ตัวนักเรียนหรือผู้ที่ได้รับ ความรู้คำแนะนำจากอาจารย์ เราจะเรียกเขาว่า coachee coachee เติมตัว double e เข้าไป ดังนั้นเนี่ยภาษาอังกฤษเวลาเรา พบเห็นเราอ่านแล้วมันเกิดความรู้ใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย นักเรียนก็จะรู้สึกทึ่งว่าอะตายแล้วไม่นึกไม่ฝัน เหมือนติวเตอร์เหมือนกันอาจารย์ก็ทำหน้าที่เหมือนกับติวเตอร์ละ ติวเตอร์คนที่รับความรู้จากเราตัวนักเรียนเองเนี่ยเขาเรียกว่า tutee T U T E E เห็นไหมครับ นั้นคำศัพท์หลายตัวที่เราพบโดยบังเอิญ tutee เนี่ยอาจารย์รู้ตอนปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ตอนเรียนอยู่ที่อเมริกา เพราะเราจะต้องไปติวให้กับ นักเรียนต่างชาติที่เรียนหนังสือในโรงเรียนของ ของของของอเมริกานะครับเพราะเราเรียนด้านภาษาแล้วก็มันมีโครงการที่ จะสามารถเข้าไปช่วยเหลือ และเป็นประสบการณ์ของเราด้วยเราก็ไปเป็นติวติวเตอร์ให้แล้วลูกศิษย์ของเรา เข้ามาจากประเทศ เม็กซิโก ก็คือเป็น Mexican student แต่ว่าพ่อแม่เขามาทำงานในอเมริกาเขาต้องมา ปักหลักตั้งฐานอยู่ในอเมริกาเขาก็จะกลายเป็นคนอเมริกันในที่สุดแต่ภาษาเขาจะพูด ภาษาสเปนนะฮะแล้วก็ภาษาเขาก็ยังไม่แข็งแรงเราก็เข้าไปช่วยสอนไปช่วยชี้แนะเขาเราก็กลายเป็นติวเตอร์เขาก็เป็น tutee นั่นนั่นคือเป็นเหตุที่ทำให้รู้จักคำว่า tutee ทั้งนั้นที่ในเมืองไทยระบบการติวก็มีมาเยอะแยะมากมายแต่แต่นักเรียนเองก็อาจจะเพิ่งรู้วันนี้ก็ได้เรามี tutor tutee coach coachee แล้วก็อะไรครับ retiree บางครั้งมันไม่ต้องมันมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกับ employer employee advisor advisee นะครับบางครั้งมันจะเป็นคำเดียวๆของมันออกมาวันนี้เรามาต่อกันนะครับ How to review เราผ่านไปแล้ว สี่ รูปแบบนะครับคราวนี้รูปแบบที่ ห้า เราจะมาทบทวนได้อย่างไรวิธีการทบทวน Look over your notes and quiz yourself on the information ก็ให้เราทำไมครับก็ไปดูทบทวนโน้ตที่เราจดบันทึกไว้หรือ quiz ทดสอบถามตัวเอง ในข้อมูลต่างๆที่เราบันทึกไว้ Make connections between readings and notes from class ก็ให้เราทำไมครับเชื่อมโยงระหว่างสิ่งที่เราอ่านกับการจดบันทึก ในการเรียนอันนี้สำคัญ นักเรียนโดยเฉพาะถ้าเป็นคนโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วเป็น adult learners เรียนในมหาวิทยาลัย การเรียนในห้องเรียนเนี่ยไม่พออาจารย์สอน เลคเชอร์หรือมีวิธีการสอนใดๆก็ตามเราก็ต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมเพราะเขาจะมีหน่วยกิตไว้อย่างเช่นถ้าหนึ่งหน่วยกิตเนี่ยก็ต้องไปหาความรู้ข้างนอกอีกสามชั่วโมงถ้าเป็นสามหน่วยกิตก็แปลว่าต้องไปค้นคว้าเพิ่มเติมของวิชานั้นอีกเก้าชั่วโมงคือในหนึ่งสัปดาห์เราจะเจอวิชานั้นแค่ครั้งเดียวดังนั้นเราต้องใช้เวลาไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมด้วยนะครับอันนี้ก็เรียนแบบผู้ใหญ่ในระดับมหาวิทยาลัยถ้านักเรียนเองก็ยังเรียนอยู่ในห้องเรียนจะมีชั่วโมงมีคาบเรียนที่มีเวลาอันจำกัดแต่พอหลังเลิกเรียนแล้วเราก็ตามอัธยาศัยใครขยันก็ไปค้นคว้าเพิ่มเติมหาความรู้เพิ่มเติม คราวนี้ how to review ในบรรทัดแรกบรรทัดที่สองเราทำไปแล้ว บรรทัดที่สามครับ revisit your notes and uh, the text weekly or more frequently ก็แปลว่าไอ้สิ่งที่เราจดบันทึกไว้หรือข้อความเนี่ยเราก็กลับไป revisit ก็แปลว่าไปทบทวน เห็นไหมเขาใช้คำว่า review look over ก็แปลว่าไปทบทวนแล้วก็ revisit เนี่ยภาษาอังกฤษมันจึง amazing แบบนี้แหละครับเขาใช้คำและมีความหมายสื่อแบบเดียวกัน เราก็กลับไปดูโน้ตที่เราจดบันทึกไว้หรือ text ต่างๆหนังสือตำราหรือจะเป็นชีตที่เราได้รับแจกจากคุณครู เราก็ทำไมครับทบทวนรายสัปดาห์ แต่นี่เขาวงเล็บไว้ว่าถ้าทำได้มากกว่านั้นก็จะยิ่งดีครับ uh, or more frequently. Why survey? Why survey? ในในคำถามประเด็นแรกทำไมต้อง survey? It gives you the big picture. เวลาเราไป survey สิ่งที่เราอ่านเนี่ยมันจะให้ภาพใหญ่ๆ แปลว่าภาพรวม It helps you decide what's important. มันทำให้เราเนี่ยตัดสินใจได้ว่าอะไรสำคัญ สมมุติมีมาสี่ สี่หน้ากระดาษ เอ สี่ แล้วก็จะมี headings มีหัวข้อมาแล้วเราพอเราเห็นปุ๊บในหัวข้อเนี่ยมันก็จะเป็นตัวพิมพ์หนาบ้างเป็นตัวเอนบ้างเราก็จะได้เลือกได้ไงครับเวลาเราเราทำการ survey เราแบบ skimming skimming เราเห็นเฮ้ยประเด็นนี้น่าสนใจขอขอเจาะไปดูพอเจาะปุ๊บก็เป็น scanning แล้วครับเป็น scanning แล้วต่อมา it can connect information to what you already know แปลว่าความหมายนี้คือมันสามารถที่จะเชื่อมโยงข้อมูลที่เราเองเนี่ยรู้แล้วกับไอสิ่งที่เราอ่านอ่าฮะต่อมา it prepares you to read มันเตรียมพร้อมให้เราพร้อมที่จะอ่านอ่าฮะเพราะฉะนั้นนี่คือการ survey ต่อมา why question ทำไมต้องถามด้วยอ่าฮะทำไมต้องตั้งคำถามด้วยเราเราเคยไหมแค่เห็นหน้าปกสมมตินวนิยายเรื่องทุ่งมหาราชอ๋อทุ่งมหาราชมันจะเหมือนทุ่งอะไรนะทุ่งรวงทองไหมอ่ามันจะเหมือนทุ่งทุ่งอะไรดีอ่าทุ่งยุทธหัตถีไหมอ่าฮะมันก็จะมีคำถามว่าทุ่งมหาราชเอ๊ะทำไมต้องเป็นมหาราชมหาราชเป็นชื่ออะไรและทุ่งมหาราชอยู่ที่ไหนอ่ามันก็จะมีคำถามเห็นไหมแค่ title เนี่ยอ่ามันก็คลิกเราแล้วคราวนี้ทำไมถึงต้องตั้งคำถาม It helps you stay focused on the reading มันทำให้เราจดจ่อกับสิ่งที่เราอ่านมันมีคำถามเพราะเราอยากจะรู้คำตอบ It gives you a purpose มันทำให้เรามีวัตถุประสงค์แปลว่า looking for the answer วัตถุประสงค์นี่คือเราอยากหาคำตอบ and creates interest และมันก่อให้เกิดความสนใจ ใช่ไหมครับ มันเหมือนกับเป็นการสร้างแรงจูงใจอย่างหนึ่ง การตั้งคำถาม It's good practice for quizzing yourself on topics. มันจะเป็นการฝึกที่ดีเลยสำหรับการทดสอบตัวเอง ว่าเราตั้งคำถามแล้วเราหาคำตอบเจอไหม แล้วบอกเอ๊ะ ทำไมอ่านมาจบแล้วยังไม่เห็นเจอคำตอบ แล้วจะไปเจอที่ไหน บางทีเขาก็ไม่ได้เขียนไว้ตรงๆ เราก็ต้องเรียกว่า inference infer สรุปอ้างอิง จาก ความเข้าใจจากสิ่งที่เราได้อ่านเอามาประมวลแล้วก็อ่ะนี่แหละคือคำตอบละ ฉันคิดว่าเป็นแบบนี้เป็นต้น ต่อมา why read ทำไมถึงต้องอ่านทำไมถึงต้องอ่าน เป็นนักเรียนถ้านักถ้าถ้านักเรียนไม่ชอบอ่าน เอ จะไปทำอะไรดีเนาะเป็นนักเรียน <laughs> เป็นนักเรียนแล้วไม่ชอบอ่านหนังสือเนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แน่นอนแต่ละคนจะมีสไตล์การเรียนรู้ บางคนชอบการเรียนรู้จากการฟัง การฟัง บางคนชอบเรียนรู้จากการ ลงมือกระทำ จดบันทึกหรือทำการทดลองหยิบจับ บางคน จากการ verbal พูด ถ้าให้นั่งฟังอย่างเดียวนะไม่เกิดการเรียนรู้ แต่ต้องมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ต้องมีการ discuss ต้องมีการอภิปราย ต้องมีการแบบ debate โต้วาทีกัน เขาถึงจะเกิดการเรียนรู้ แต่การอ่านเนี่ยมันเป็นพื้นฐานครับ ยังไงก็ตามเราจะมาฟัง ความรู้ตลอดเวลาไม่ได้ หรือใครอาจจะทำได้ก็อาจจะเป็น exceptional แต่การอ่านเนี่ย anytime anywhere แล้วยิ่งยุคปัจจุบันเป็นไงครับโอ้ยเราพกโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องเป็นสมาร์ทโฟนเนี่ย สามารถ ทะลุทะลวงข้อมูลทั้งหลายแหล่ได้เยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นถามว่า why read? It's how to get information from the text. เบื้องต้นเลยคือ ก็คือมันเป็นวิธีการที่จะได้ข้อมูลมาจาก text สิ่งที่เราอ่าน It's good preparation for your lectures and discussion. มันก็เป็นการเตรียมพร้อมที่ดีสำหรับ การ lecture การจดบันทึกของเรา แล้วก็ discussion การอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น It's an essential part of the test preparation. การอ่านเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของการเตรียมสอบ เพราะถ้าอยู่ไม่อ่านมา แน่นอนข้อมูลทั้งหลายแหล่ที่คุณครูบาอาจารย์สอนหรือสั่งให้ไปอ่าน หรืออาจจะให้ไปฟัง YouTube หรือไปฟังเทปอะไรก็ตาม มันก็เราเรา เราฟังกับการอ่านนี่ครูว่าการอ่านโดยส่วนตัวนะ การอ่านมันจะน่าจะทำได้ง่ายกว่านะครับอ่ะต่อมา Why recite? ทำไมจะต้องจำด้วยอ่า It helps you retain information after you read it ก็แปลว่ามันทำให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันคงอยู่กับเราหลังจากที่เราอ่าน แล้วก็ยังไงอีกครับ It checks uh, for your level of, of understanding มันจะตรวจสอบระดับความเข้าใจของเรา แล้วก็ทำไมครับ It's a way to interact with the text and stay focused มันจะเป็นวิธีการอย่างหนึ่งให้เราทำไมครับ เวลาอ่านเนี่ยเหมือนกับสูตรของอาจารย์เวลาเรียนหนังสือเนี่ยตาดู ตาดู อาจารย์พูดอะไร มีหนังสือมีข้อความอะไรอยู่ ตาดูหูฟัง ถ้ามีคนพูดเราก็ต้องฟัง และทำไมครับ มือเขียนตาดูหูฟัง มือก็ต้องเขียน ในขณะเขียนก็ต้องสมองคิด สมองก็ต้องเออเราเขียนไปอันนี้มันประเด็นนี้คิดไป แล้วก็ถ้าสงสัยปากถามก็เป็นห้าวิธีการ ตาดูหูฟัง มือเขียนสมองคิดปากถามนะครับ ดังนั้นวิธีการที่จะจดจำเนี่ยมันก็จะช่วยตรวจสอบระดับความเข้าใจของเรา และมันก็จะเป็นวิธีการหนึ่งที่เราจะ interact โทษครับ interact มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งที่เราอ่าน และทำให้เรา focus แปลว่าทำให้เราจดจ่อนะครับอันสุดท้าย why to review อันนี้สำคัญมากก็น่าอิจฉาคนที่เขาไม่ต้องดูหนังสือ เขาไม่ต้องตรวจ เขาไม่ต้องมาทบทวนก่อนที่จะสอบ เขามีความเก่งเฉลียวฉลาดทุกอย่างอยู่ในสมองเขา อันนั้นเป็นคนส่วนน้อย ปล่อยให้เขาไปเถอะครับ เราเป็นคนส่วนใหญ่ <laughs> เราก็ทำตามวิถีของเราทำตามคำแนะนำที่เรารู้มาทำไมจะต้องทบทวน It helps you retain information from reading to reading and uh, week to week ก็มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถอ้าวเก็บข้อมูลทั้งหลายแหล่จากการอ่าน อ่านครั้งแล้วครั้งเล่า สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าอ่ะมันก็จะให้มันรู้ไปซิว่าสิ่งที่เราทำอยู่บ่อยๆ แล้วมันจำไม่ได้อ่า It helps you prepare for exams การทบทวนมันก็ช่วยเตรียมเราสำหรับการสอบ และทำไมครับสำหรับการเขียน paper ทำรายงาน หรือเกี่ยวข้องกับงานที่ได้รับมอบหมาย related assignment เพราะฉะนั้นนี่คือกระบวนการของ เอส คิว สาม อาร์ How to กับ Why ตอบคำถามชัดเจนหมดทุกประการ คราวนี้มาเข้าสู่เรื่อง เรื่องที่นำมาให้นักเรียนได้อ่านวันนี้เผอิญเสียดายเนาะเวลาเรามีแค่ครึ่งชั่วโมง นี่ก็ผ่านไปแล้ว สิบห้า นาที เราจะใช้เวลาที่เหลืออีก สิบห้า นาทีในการอ่าน ถ้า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 มีเวลามากกว่านี้ หมายถึงก็จะปล่อยให้นักเรียนได้อ่าน เราก็จะใช้เทคนิคของ skimming ก่อนนะครับ skimming อันนี้ข้อความบอกว่า Source Newsweek September fourteenth twenty twenty-one อันนี้เป็นข่าวล่าสุดเลยเมื่อวันที่ สิบสี่ วันนี้บันทึกวันที่ สิบหก กันยายน แต่เวลาออกอากาศอาจจะเลทไปหน่อยนึงนะครับ แต่ก็ให้เห็นว่าอาจารย์นำข้อมูลที่อัปเดตทันสมัย แล้วก็คิดว่ามันน่าสนใจ เราดูหน่อยหนึ่งได้ไหมว่ามันน่าสนใจอย่างไร Why monkeys could easily break into a U S Army base in Japan, officials have said in a warning to personnel in a social media post. อ่ะสมมุติเราอ่านอย่างรวดเร็วเลยอ่าฮะ Camp Zama, located in the Kanagawa Prefecture near the Japanese capital, is once again facing the real risk of being breached by monkeys. In a Facebook post shared on September fourth, the United States Army Garrison Japan warned people to stay away from the monkeys and that they could enter Camp Zama. อันนี้ก็เห็นคำว่า monkeys แล้วก็มีคำว่าอะไรนะ Army ยู เอส Army มีคำว่า Japan พอจะเดาๆเรื่องได้หรือยังครับเนี่ยบางทีเราอ่านแค่ สองสาม paragraph เป็นการ skimming หรือจะมาอ่านตอนท้ายตอนจบแต่เรื่องนี้เนี่ยเขียนมาแล้วพอตอนจบเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของลิง <laughs> ซึ่งตลกมากเลยบอกว่าเอ้ยเอออยู่เขียนอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยทำมันเหมือนกับเอาลิงมาเป็นตัวอ้าง แล้วก็ข้อความสองสามประโยคข้างหลังเนี่ยจะเป็นตัวตัวหลักเสียมากกว่า แต่พยายามเบี่ยงเบนความสนใจอันอันนี้คิดเอาเองนะครับ วิเคราะห์เอง คราวนี้เรามาดู ตามที่บอกแล้วว่า structural reading analysis การวิเคราะห์การอ่านเชิงโครงสร้างทางภาษา นักเรียนจะต้องรู้อะไรบ้าง หาประธานกริยากรรมให้เจอ บอกให้ได้ว่าประโยคที่เราอ่านนั้นเป็น tense อะไร แล้วก็บอกให้ได้ว่ามันเป็น uh, simple sentence compound sentence หรือ complex sentence เราดูไปเลยนะครับ โอเคครับ นี่คือข้อความที่ uh, officials have said in a warning to personnel in a social media post. เขาก็จะพูดข้อความว่า why monkeys uh, ลิงป่า could easily break into could ก็เป็นการเล่านะ เป็นการบอกว่าบอกว่าสามารถสามารถที่จะบุกเข้ามาในฐานทัพของทหารอเมริกัน อันนี้เป็น Army ก็คือทหารบก in Japan ใน Japan เราก็จะมีคำถามว่า อ๋อ แปลว่ามี ยู เอส Army Base ในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่นี้อาจจะเป็นก็ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของอเมริกันใช่ไหมครับ ก็มาเตือนบุคลากรของเขาโดยการโพสต์ไปใน Facebook เพราะเมื่อกี้เราอ่านมีคำว่า in a Facebook post เพราะฉะนั้นก็จะเป็นข้อความที่ทำให้เรารู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรเมื่อไรนี้มันก็ตัวข่าวจะบอก แต่ว่าในข้อความตรงนี้ไม่ได้บอก ก็คงเวลาใกล้ๆเคียงกันนี่แหละนะครับอ่ะ Camp Zama Camp Zama เป็นประธาน verb อยู่ที่คำว่า is เห็นไหมครับ ส่วนคำว่า located in เนี่ยก็จะเป็น past participle phrase นักเรียนก็จะต้องรู้ว่า locate เป็น verb แปลว่า แปลว่าระบุหา แปลว่าชี้ว่าอยู่ที่ไหน และถ้าเป็น adjective ปุ๊บเนี่ย located Bangkok is located in central part of Thailand กรุงเทพตั้งอยู่ที่ มันก็เหมือนกับถูกตั้งอยู่ที่ทำหน้าที่เป็น verb ช่องที่ สาม หรือเป็นหนึ่งคล้ายกับ adjective ก็ได้ ดังนั้น located ตรงนี้ก็เป็น past participle phrase Camp Zama ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดที่ญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า prefecture prefecture ในจังหวัดที่ชื่อว่าคานากาวะใกล้กับ the Japanese capital ใกล้กับเมืองหลวงของญี่ปุ่นก็คือใกล้กับกรุงอะไรครับ กรุงโตเกียว อันนี้ความรู้เดิมของเราก็ต้องมีอยู่นะครับ ว่าเมืองหลวงของญี่ปุ่นเนี่ยกีฬาโอลิมปิกเพิ่งผ่านไปพาราลิมปิกเพิ่งผ่านไปที่กรุงโตเกียว Camp Zama is once again อีกครั้งหนึ่งแล้ว แปลว่ามันเคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วไอ้ลิงมาบุกมาบุกค่ายทหารเนี่ย is once again facing the real risk กำลังเผชิญกับการเสี่ยงอย่างแท้จริง เสี่ยงอะไรครับ being breached การถูก breached ถูกจู่โจม ถูกบุกรุกไอ้คำนี้เราก็เดาได้โดยอะไรครับ โดย monkeys <laughs> ดูที่ว่าทหารกับลิงใครจะเก่งกว่ากันนะครับ ข้อความต่อมาครับ In a Facebook post shared on September fourth อันนี้ก็ต้องออกเสียงเป็น fourth คือวันที่สี่ลำดับที่สี่ ใน Facebook ในการโพสต์ Facebook เป็นโพสต์หนึ่งใน Facebook shared ที่ทำไมครับถูกถูกแชร์เมื่อวันที่สี่ September อ๋อ อันนี้คือ September แต่ข่าวเพิ่งมาลงวันที่ สิบสี่ The United States Army Garrison ก็คือค่ายของทหาร บกสหรัฐอเมริกาที่ชื่อว่าค่ายแกริสันซึ่งอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย warned เห็นไหมครับ ได้เตือนได้เตือน people เตือนผู้คน to stay away from ให้ห่างจาก to stay away from ให้ห่างจาก the monkeys จากลิง and that แล้วก็ได้เตือนว่าอะไรครับ they could enter Camp Zama พวก they they ในที่นี้ก็ทำให้เกิดความกำกวม เพราะว่า เอ๊ะ they คือ people หรือ they คือ monkeys แต่ sense ของเราเวลาอ่านเนี่ยเตือนว่าอะไรครับ เตือนว่าให้ผู้คนอยู่ห่างไกลจากลิง และเตือนว่าจะเป็นผู้คนหรือลิงดีครับ ก็ต้องลิงสิครับ could enter สามารถเข้ามายังค่ายสามารถได้นะครับ ค่ายสามารถได้ ดังนั้นดังนั้น the statement read ตัวนี้ก็ต้องออกเป็น past tense ในข้อความเนี่ยเขาเขียนเขาเขียนไว้ว่า to Camp Zama community ถึงชุมชนของค่ายซามา please be aware that โปรดตระหนักว่า โปรดตระหนักว่า Sagamihara City officials เจ้าหน้าที่ของเมือง Sagamihara have had ใช้เป็น present perfect tense แปลว่าผลยังอยู่ในใจของผู้พูด ได้ทำไมครับ ได้ได้ได้นำเสนอ reports of รายงานของ wild monkeys ลิงป่า in the wooded area ในบริเวณในพื้นที่ที่เป็นป่าป่าไม้ just northwest of Camp Zama ซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของค่ายซามา in between ในพื้นที่ระหว่างพื้นที่ซึ่งเป็น housing housing area พื้นพื้นที่ซึ่งมีบ้านพักอาศัยอยู่ เก้า เก้าร้อย หลัง and airfield และสนามบินของค่าย เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังนะครับ ในบริเวณตั้งแต่พื้นที่เป็นบ้านพักของชาวบ้านมี เก้า เก้าร้อย เก้าร้อย หลัง แล้วก็สนามบินก็จะมีลิงป่าเข้ามา Officials are warning that อันนี้เห็นไหมครับ official ประธาน verb เป็น present continuous tense กำลังเตือนว่า อันนี้ที่ชี้ให้เห็นคือ are warning ตัวนี้เป็น verb แล้วครับ แต่ในคำว่า a warning อันแรกที่เราเจอเนี่ยเห็นไหมครับ a warning เป็น noun ดังนั้นตัวนักเรียนเองก็จะต้องวิเคราะห์ประโยคให้ได้ว่ามันเป็น part of speech อะไรนะครับ Officials are warning that the monkeys could easily enter the installation. คำว่า installation เนี่ยเขาจะมีคำว่า military installation installation ก็หมายถึงสถานที่หรือแปลว่าบริเวณบริเวณของทหารในที่นี้ก็คือค่ายนั่นเองอันนี้เป็นเนื่องจากอาจารย์เป็นทหารมาก่อน สิบสอง ปีเราก็จะรู้คำศัพท์พวกนี้หรือสถานสถานสถานศึกษาเขาอาจจะใช้คำว่า educational establishment ใช้คำว่า educational establishment ก็ได้หรือ business establishment ก็คือสถานที่ประกอบการนั้นคำพวกนี้เวลาเราเจอเนี่ยเราก็ต้องจำไว้ว่าอ๋อมันสามารถใช้ในบริบทแบบนี้แบบนี้ได้ ดังนั้นข้อความตรงนี้เราก็จะเห็นว่า Officials are warning that the monkeys could easily enter the installation as they have previously เหมือนดังที่พวกมันได้เคยบุกรุกได้เคยเข้ามา previously เมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนหน้านี้แปลว่ามันได้เคยกระทำเพราะในข้อความก็จะมี once again เห็นไหมครับที่เขาบอกว่านี่ไง uh, is once again ข้อความต่อมาครับอาจารย์อาจจะไม่ได้พูดทั้งหมดนี้เพราะเนื่องจากว่าเวลาหมดแล้วและที่เหลือเนี่ยคำว่า do not try uh, do not try to approach feet or even make eye contact ไปจนกระทั่งถึงจบเลยมีตัวอักษรที่เป็นตัวพิมพ์หนาให้นักเรียนได้ตั้งข้อสังเกตไว้เราลองไปอ่านดูไปฝึกดูนะครับและเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาดูต่อก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคำถามมาเพิ่มเติมว่าเวลานักเรียนอ่านแล้วเทคนิค skimming scanning เอส คิว สาม อาร์ เราได้ลองใช้ไหมอ่าอันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับนักเรียนก็อ่านอ่านตั้งแต่เริ่มต้นอีกก็ได้หรืออ่านคำว่า do not try จนกระทั่งถึงจบประโยคและเราใช้เทคนิคที่เราได้เรียนรู้มาในคราวที่แล้วกับในวันนี้ลองดูซิว่าจะมีผลอย่างไรบ้างนะครับก็สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ I will come back and uh, catch you again. I hope to see you again. If you have any questions, please do not hesitate to write to me. uh, เราสามารถที่จะเป็นสมาชิกใน English Ogu for Students นะครับอันนี้เป็นเป็นสำหรับที่อาจารย์สอนแต่นักเรียนสามารถเข้ามาเป็นสมาชิกโดยพิมพ์มาแล้วก็ขอแอดมาเป็น friend ได้เข้าไปในกลุ่มเฉพาะของนักเรียนนะครับ English Ogu for Students สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับ